สวัสดีครับ คำถามที่ว่าโลกของเราหมุนรอบตัวเองได้เพราะอะไร ถ้าเป็นนักฟิสิกส์ก็คงจะมีคำอธิบายอย่างหนึ่ง แต่ถ้ามองบางมุม ผมก็เลือกที่จะเชื่อว่าโลกของเราหมุนต่อไปได้ ด้วยความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ ในที่ธุรกันดารแร้นแค้น ในปราสาทราชวัง ในท้องไร่ท้องนา ในออฟฟิศ ในโรงงาน หรือแม้แต่ในตึกแถว วันนี้ความคิดสร้างสรรค์กินได้ ความคิดสร้างสรรค์สามารถแปลงเป็นเงินได้ และได้กลายเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายของธุรกิจและประเทศ วันนี้เราจะไปคลุกวงในคุณอภิสิทธิ์ ไล่ศัตรูไกล ผู้อำนวยการศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ หรือ TCDC ความคิดสร้างสรรค์สร้างชาติ คนวงในวันนี้ครับ ทุกนิทรรศการ TC ทำมาเนี่ยมันก็อยู่บนแก่นคิด ตรงนี้แหละก็คือ นำเสนอให้เห็นว่าทุกสิ่งเนี่ยมันสามารถจัดการได้ด้วยความรู้แล้วก็ ความคิดสร้างสรรค์มันสามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้มันอยู่ในชีวิตจริง
มันอยู่ในชีวิตจริงเพียงแต่ว่าสิ่งที่ TCDC พยายามหยิบขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ หลายคนมองข้าม หรือบางทีมันเป็นเรื่องที่อาจจะใหญ่เกินไปจนเรามองไม่เห็น คือเล็กเราก็มองไม่เห็นนะครับหรือบางทีมันใหญ่เกินไปเราก็มองไม่เห็นเพราะว่ามันคลุมตัวเราจนตาเรามองไม่ได้มองไม่เห็นภาพนั้น
เส้นผมบางภูเขา
ตาเรามองไม่เห็นมันใหญ่เกินไป
แล้วทัศนคติในการทำงานสร้างสรรค์ล่ะฮะคนที่จะ สร้างสรรค์ได้เนี่ยต้องมีทัศนคติในการมองปัญหาในการแก้ปัญหายังไง
ก็เนื้อหาของวิชาความคิดสร้างสรรค์ที่ผมสอนก็คือว่าผมอยากจะถ่ายทอดว่าคนที่เขามีความคิดสร้างสรรค์นั้น จะต้องมีบุคลิกอย่างไรบ้าง เช่น กล้าแสดงออก กล้าเปิดใจที่จะรับประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งบางทีเราเนี่ยพอเรียนชั้นสูงขึ้นปั๊บเราจะมีการปิดกั้นตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็อยากให้เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อันนี้ก็คือลักษณะนิสัยที่จะสอน แล้วก็พวกกระบวนการความคิดสร้างสรรค์หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า creative process นะวันนี้ก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นเทคนิค หรือเป็นกระบวนการในการหาไอเดียใหม่โดยตรงเลย เช่น เราหาคำตอบเยอะๆ หรือว่าตั้งคำถามเพื่อที่จะเค้นเอาไอเดียใหม่ หรือว่าการคิดนอกกรอบนะครับหรือว่าการผสมสารไอเดียเดิมที่มีอยู่แล้วให้เกิดเป็นไอเดียใหม่ การตั้งคำถามว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ what if เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคเรียกได้ว่าเป็นเทคนิคที่ใช้กระตุ้นจินตนาการโดยตรงเลยแล้วก็คือถามว่าถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นมาปั๊บจะเป็นยังไง แต่ในที่นี้เราจะใช้เทคนิคนี้เพื่อกระตุ้นจินตนาการก่อน ก็คือยังไม่ต้องสนใจคำตอบนะพยายามคิดหาคำถามให้เยอะๆนะครับให้แต่ละคนคิดคำถาม what if อะไรจะเกิดขึ้นลองคิดขึ้นมาคนละ10คำถาม
อะไรจะเกิดขึ้นถ้าคนไม่เป็นของแข็ง คนเขาเป็นของเหลวอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นแก๊ส
อะไรจะเกิดขึ้นถ้าหมูไก่ปลาประท้วงได้
ถ้าชีวิตที่ผ่านมาเป็นเพียงความฝัน อะไรจะเกิดขึ้นถ้าเกิดงานเลี้ยงไม่มีวันเลิกรา
อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับถัดจากนั้นผมก็จะมีการเชิญวิทยากรทางด้านความคิดสร้างสรรค์หรือทางด้านนวัตกรรม เพราะว่าอย่างบางทีเราสอนทฤษฎีไปนะครับหรือนิสิตได้ฝึกหัดไปแล้วก็จริง แต่ว่าเขาจะนึกไม่ออกว่าในโลกแห่งความจริงนั้นเป็นอย่างไร เราก็จะให้วิทยากรภายนอกเขามาเล่าประสบการณ์จริงๆว่าเวลาที่เขาแก้ปัญหา หรือเวลาที่เขาจะหาไอเดียใหม่ๆนั้นเขาจะทำได้อย่างไร
กำแพงอย่างหนึ่งซึ่งขวางกั้นการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในสังคมไทย ทัศนคติสำคัญไหมฮะเช่น ความเชื่อที่ว่าการสร้างสรรค์เนี่ยมันเป็นของฟุ่มเฟือย คุณจะเอาอะไรมาก อยู่ในชีวิตประจำวันใส่เสื้อผ้าก็ เอาเท่าที่มีทำไปเรื่อยๆ หรือไม่การทำอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวก็จะเอาอะไรมากก็เอาเส้นลวกน้ำแล้วก็ แค่นั้นไม่ต้องคิดอะไรใหม่ๆ ทัศนคติแบบนี้หนึ่งแล้วก็สองทัศนคติที่ว่า เวลาจะคิดทำอะไรใหม่ๆการมองเห็นปัญหา แต่ไม่มองเห็นวิธีแก้ปัญหาหรือว่าไม่พยายามที่จะ ตอบโจทย์ปัญหาแต่จำนนกับ ปัญหาที่เราตั้งขึ้นมาเองแล้วล้อมกรอบของตัวเองไว้เนี่ย
ที่ตัวอย่างบอกเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหาร ผมก็ไม่ปฏิเสธนะครับที่เราจะมีก๋วยเตี๋ยวเอาไปลวกเส้นใส่หมูใส่ผักหน่อยหนึ่งแล้วก็ขายได้แล้วก็มีคนบริซื้อกินจานละ15 บาท 20 บาทก็ตามที เพราะว่าเนื่องจากว่า เราต้องให้สังคมมันมีตัวเลือกเยอะๆอย่างน้อยสุดก็คือต้องมีสิ่งพื้นฐานน่ะ ผมวันนี้ผมไม่มีตังค์อ่ะผมก็กินอย่างเงี้ยผมก็ได้อย่างนี้ วัน นี้ผมเงินเดือนออกผมก็อยากกินดีกว่าสิ่งที่มันมีอยู่เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงเห็น ส้มตำ ตั้งแต่ที่ส้มตำที่หน้าปั๊ม จากจานละประมาณผมว่าวันนี้ประมาณ15 บาท20 บาทที่ตามปั๊ม น้ำมันใช่ไหมครับ20 บาทที่กินกันตามปู เสื่ออะไรเงี้ย20 บาท พอขยับจากร้านส้มตำที่20 บาทเราเห็นร้านส้มตำที่พออยู่ในตึกแถวหน่อยก็เป็นจานละประมาณ40 บาท ใช่ไหมครับขึ้นไปถ้าเป็นร้านอาหารหน่อยก็จะกลายเป็น80 บาท ใช่ไหมครับถ้าเกิดไปกินที่โรงแรมส้มตำมันก็จะกลายเป็น180 บาท200 บาทถ้ามันไปกินที่โรงแรมชั้นหนึ่งมันจะกลายเป็นประมาณ300 กว่าบาทแล้วถ้าเกิดเราไปกินส้มตำที่นิวยอร์กที่ลอนดอนมันก็จะกลายเป็นจานละประมาณ500 กว่าบาท800 กว่าบาท
ทั้งที่มันอิ่มเท่ากันอ่ะ
เพราะจริงๆส่วนผสมเหมือนกันไหมครับมันก็ไอ้มะละกอส้มมันก็มาจากกุ้งแห้งมันก็มาจากอะไรเนี่ยส่วนผสมเดียวกันนั่นแหละใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าวิธีการในการจัดการในสิ่งเหล่านั้นมันต่างกันใช่ไหมฮะเราหยิบส้มตำที่ตรง หน้าปั๊มน้ำมันราคา20 บาทกับส้มตำที่มันขายในโรงแรมเอา2จานมาวางเราก็รู้ว่ามันมีวิธีการจัดการต่างกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ขบวนการที่จะทำให้2จานเนี่ยมันต่างกันเนี่ย value ตรงเนี้ยมันทำยังไงล่ะงั้นเราก็เลยทำให้สังคมมันมีตัวเลือกมากขึ้นคนมันก็จะ ผมคิดว่าแต่ละคนก็เลือกตามความเหมาะสมอะ
It's not a game.
ผมมองเรื่องอาหารพร้อมปรุง เป็นแนวทางที่มีโอกาสเติบโต ในระยะเวลาไม่นาน คิดในเบื้องต้นเนี่ยออกมาเป็น ส้มตำอบแห้ง เป็น ข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทิอบแห้ง ที่คิดเป็นส้มตำก็เพราะว่า อาหารเบื้องต้นเนี่ยในเมนูอย่างส้มตำก็ดีอย่างกลุ่มของพวกผัดไทยต้มยำพวกนี้จะเป็นเมนูที่ทางต่างชาติรู้จักอยู่แล้ว เทคโนโลยีทั้งหมดที่เราพัฒนาขึ้นมาเองเนี่ยนะฮะเป็นความสามารถของวิศวกรไทย เป็นความสามารถของนักวิทยาศาสตร์การอาหารไทย คนเราจะประสบความสำเร็จหรือเป็นนักคิดที่ดี ต้องเป็นนักสร้างสรรค์ก็คือต้องจินตนาการ มันต้องเริ่มจากจินตนาการ บางทีอย่าไปคิดว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันประหลาดหรือมันเป็นไปไม่ได้ ไอ้ความคิดต่างหรือความคิดที่ว่าประหลาดในความรู้สึกของคน ถ้าเป็นไปได้มันจะข้ามเครื่องกีดขวางของความเป็นไปไม่ได้ที่เราคิดว่ามันเป็นกำแพง ซึ่งกำแพงนั้นบางทีอาจจะเตี้ยนิดเดียว แต่เรากลัวไปก่อน เราไม่กล้า เพราะฉะนั้นมองให้ออกว่า ไอ้ความคิดต่างไอ้จินตนาการของเราเนี่ยอย่าไปเน้นถึงคนอื่นว่าเขาจะมองว่าเราเป็นคนแปลกเป็นคนประหลาด ทุกวันนี้คนที่ประสบความสำเร็จก็มาจากความคิดต่างแบบนี้ทั้งนั้นนะครับ
ทำไมอาจารย์ถึงคิดว่าความคิดสร้างสรรค์มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้
ผมคิดว่า ต้องเท้าความคำว่าความคิดสร้างสรรค์ก่อน เพราะว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยโดยความเข้าใจของคน ทั่วๆไปนะครับ ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่ เกิดขึ้นด้วย ไม่ว่าจะมาจากแหล่งที่มาอะไรก็ตามทีแต่ขอให้มันใหม่แล้วกันนะครับ แล้วก็ บางคนก็เอาความแปลกแล้วก็มาอ้างเป็นความคิดสร้างสรรค์หรืออะไร เพียงแต่ว่าผมว่ามันต้องทำความเข้าใจกันว่าในความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันข้อแรกก็คือเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นเรื่องของส่วนตัว วันนี้ผม หยิบ เอา สุนัขไปจุ่มในถังสีแล้วมันวิ่งรอบบ้าน ที่บ้านก็จะมีรูปอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับก็เป็นเรื่องของส่วนตัวก็สร้างสรรค์ไปก็ไม่เป็นไร แต่ความคิดสร้างสรรค์ที่ผมคิดว่าเราน่าจะพูดถึงมากกว่า ก็คือความคิดสร้างสรรค์ที่มันเป็นเรื่องของส่วนรวม มันทำอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นมันควรจะต้องอย่างเช่น มันต้องเป็นประโยชน์กับสังคม ความคิดสร้างสรรค์นั้นเป็นประโยชน์กับสังคม ข้อที่สองก็คือความคิดสร้างสรรค์นั้นเนี่ยมันต้องมี ที่มาที่ไป แล้วก็มันก็ต้องมีขบวนการว่ามันจะทำยังไงให้มัน มีข้อสรุปสุดท้ายได้ใช่ไหม
คือแค่แปลกมันไม่ได้หมายความว่าสร้างสรรค์แล้ว
ก็มันเป็นเรื่องของส่วนตัวครับผมถึงบอกว่าผมไม่ว่ากันใครจะทำสร้างสรรค์อะไรก็ได้แต่ว่านั่นเป็นเรื่องของส่วนตัวแต่สิ่งที่เราน่าจะพูดถึงก็คือมันน่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นเรื่องของส่วนรวมใช่ไหมอย่าง2ข้อแรกหรือข้อสุดท้ายก็คือมันต้องมีความเป็นเรียกว่าเป็นตัวของตัวเองเป็นต้นฉบับเป็นเราเป็นต้นฉบับของสิ่งนั้นเราจะหยิบของเข้ามาก็ได้แต่เรามาต่อยอดในสิ่งที่เรามีเราก็จะได้ของใหม่เพิ่มขึ้นโลกมันก็จะพัฒนาเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเกณฑ์หลักง่ายๆสมมติว่าเรามี3ข้ออย่างที่ว่ามันก็จะเห็นว่าอะไรความคิดสร้างสรรค์มันจะอยู่ในกลุ่มอย่างนี้นะ อันนี้แล้วประเทศไทยมันจะเอาอะไรไปใช้เอาไปทำอะไรได้บ้างไหมผมคิดว่าเราผ่านช่วงเวลาของ สังคมหรือว่าเศรษฐกิจก็ตามทีเราผ่านช่วงเวลาที่เรา อยากมีของจำนวนเยอะๆอยากมีของที่มันทำให้ทุกคนใช้ราคาถูกแล้วก็มันเหมือนกับเขาทำตามเอ้ยเขาทำได้เราก็ทำได้เหมือนกับเขา
สู้ด้วยราคาสู้ด้วยต้นทุนที่ถูก
ส่วนหรือว่าเขามีของอย่างนี้เราก็อยากทำให้ของให้เหมือนเขาคือความคิดเริ่มต้นที่เราก็คืออุ้ยเขาทำได้ฉันก็ทำได้เหมือนอย่างนั้น วันหนึ่งผมว่าเราก็ถึงคำถามผมว่าในสังคมเองก็มีคำถาม ไอ้นี่มันเหมือนกับไอ้นั่นไอ้นั่นมันเหมือนกับไอ้นี่ผมว่า สังคมไทยมันเริ่มที่จะสลับซับซ้อนหรือไม่มีความต้องการพิเศษเพียงพอที่ควรจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วนะครับอันที่สองก็คือความสามารถในการผลิตของคนไทยเองเนี่ย ผมว่าโดยฝีมือเราก็ ไม่ได้ด้อยกว่าใคร เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราสามารถทำในปัจจัยพื้นฐานเราครบได้แล้วเราน่าที่จะต้องทำอะไรที่มันพิเศษมากกว่าปัจจัยพื้นฐานแล้ว ประเทศที่มันเจริญแล้วหรือกลุ่มคนที่มันเจริญแล้วเนี่ย มันก็มักจะหาข้อได้เปรียบโดยการที่ คนนี้ทำไม่ได้แต่ฉันทำได้ คนนี้ทำไม่ได้แต่ฉันทำได้ ก็เหมือนกันผมว่าในฐานะประเทศก็คล้ายๆกันแหละสังคมก็เหมือนกัน
งานเด่นของเรา ก็คือหัตถกรรม แล้วงานเหล่านี้เนี่ยมันเป็นความพิเศษของต่างประเทศเขาเพราะว่าใช้เวลาจริงๆต่างประเทศเขาไม่มีเวลาทำขนาดนี้หรอกชาวบ้านที่เป็นโอท็อปแล้วอยากออกแบบนะครับ คือสำคัญที่สุดจะต้องหาความรู้เกี่ยวกับ คนที่เขาซื้องานเรา นั่นคือเราจะดูอะไรล่ะหนึ่งก็คือหนังทีวีที่มันกระจายทั่วในทีวีสองก็คือหนังต่างๆละครต่างๆนางเอกใช้อะไรจะทำตะกร้าสักใบหนึ่งไปให้นางเอกใช้เนี่ยจะต้องทำยังไงเพราะนางเอกเขาแต่งตัวอย่างนี้บางคนทำแบบพวกจักสานเกี่ยวกับพวกพลาสติกจะทำยังไงให้นางเอกเขาถือไปได้ในละครอย่างนี้คือการวิจัยในการดูงานให้ชาวบ้าน ถ้าชาวบ้านเขามีวิธีการสังเกตที่ชัดเจนเขาจะต้องดูว่าใครซื้องานเขาการปรับปรุงกับเกี่ยวกับเทคนิคประมงเกี่ยวกับไม้ไผ่และการทำว่าวนะครับแล้วก็ wicker work ซึ่งเป็นพวกหัตถกรรมพื้นบ้าน ผมมองแล้วว่าอะไรที่มันสานประโยชน์ซึ่งกันและกัน เราหยิบตัวนั้นเข้ามาใช้ได้ การรวมทุกๆอย่างเราเห็นและเราจำแล้วมาดัดแปลงใช้กับงานของเราได้ มันสามารถทำให้ออกมาในรูปทรงที่แปลก แต่ว่ามันมีความน่าสนใจ น่าสนใจคือหนึ่งก็คือเทคนิคที่เป็นพื้นบ้านจริงๆสองก็คือความเป็นความชำนาญของชาวบ้านที่เขามีอยู่แล้ว และสามก็คือวิชาความรู้ที่ชาวบ้านเขามีเนี่ยเราสามารถคุยงานซึ่งกันและกันแล้วสามารถต่อยอดได้
เวลาคิดเนี่ยเราต้องคิดอย่างน้อยต้อง2มิติก็คือเช่นหนึ่ง รูปลักษณ์ภายนอกอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐานเลยการออกแบบการดีไซน์ก็เปลี่ยนไปอันที่2ที่ใหญ่มากก็คือ ฟังก์ชันการใช้งาน
ผมคิดว่าการใช้งานเราก็จะมีเหมือนกับวิธีการใช้ใหม่เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับวิธีการใช้ใหม่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็
เราจะได้ของใหม่ๆเพียบเลยถ้าเราคิด
เรา ก็จะคิดเราก็จะมีตอนนี้เราจะมีของใหม่ๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยที่มันใช้มาจากไอ้ของเดิมที่เราคิดว่ามันไปไหนไม่รอดใช่ไหมครับ
ตอนแรกนึกว่าผ้าก็คือเสื้อตอนนี้ผ้า
มันไปเป็นอย่างอื่นละมันไปอย่างอื่นแม้กระทั่งวัสดุที่มันมาก่อนจากผ้าเช่นลังเปลือกไหมใช่ไหมครับก็ไปทำเป็นโคมไฟซึ่งเราไม่นั่งนึกอะว่าลังเปลือกไหมไปทำเป็นโคมไฟ
สามารถใช้อย่างอื่นได้ด้วย
นี่ค่าระหว่างจากลังเปลือกไหมมันกลายเป็นโคมไฟเนี่ย ผมคิดว่ามันต้องมีคนหนึ่งคนหนึ่งกลุ่มอะที่ทำหน้าที่นั้น ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นนักออกแบบไม่ว่าจะเป็นนักสร้างสรรค์อะไรก็ตามที ความสำคัญก็คือว่าเรากำลังบอกว่า คนที่ทำหน้าที่ตรงนี้แหละที่เราต้องช่วยกระตุ้นให้เขาเนี่ย มีโอกาสแล้วก็คิดแล้วได้มีโอกาสที่จะแสดงความคิดและออกมาเป็นของได้เช่นงานสร้างสรรค์บางคนบอกว่าราคาแพง มันแพงขึ้นป่ะหรือว่างานออกแบบแล้วมันแพงขึ้น ส่วนใหญ่มักจะเข้าใจ แต่ถ้าเผื่อมันทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ ประโยชน์ใช้สอยก็เหมือนเดิมหน้าตาก็เหมือนเดิมการผลิตก็เหมือนเดิมไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพิ่มขึ้น แล้วก็เอาการออกแบบใส่เข้าไปแล้วราคามันเพิ่มขึ้น ผมไม่เชื่อว่าการออกแบบนั้นจะประสบความสำเร็จ เพราะการออกแบบโดยปกติโดยเนื้อหาของมันเนี่ยมันต้องทำให้คุณภาพดีขึ้น หรือมันน่าใช้มากขึ้นหรือมันมีเหตุผลที่มันมากกว่าของเดิม มันถึงจะทำให้ราคาแพงขึ้นได้
อาจารย์กำลังจะบอกผมว่า ทุกวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าใช้วิธีคิด นอกแบบเดิมหรือว่าตั้งคำถามกับสิ่งที่ดำรงอยู่เนี่ยเราจะได้ของใหม่ๆหรือว่าเราจะเข้าใจ ฟังก์ชันการใช้งานหรือว่าสถานะของสิ่งนั้นใหม่เช่นอย่างโต๊ะที่เราเห็นเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยโต๊ะมันก็คือโต๊ะอะจะเอาอะไรมาก มีขาสี่ขามีไม้กระดานมาวางข้างบนเอาไว้วางของจบ แต่ทุกวันนี้ถ้าเมื่อไหร่ เราพยายามเติมความคิดเข้าไปในนั้น โต๊ะมันจะไม่ใช่แค่โต๊ะ มันอาจจะกลายเป็นสิ่งบ่งบอกสถานะทางสังคม อาจจะกลายเป็นความหมายอย่างอื่น ซึ่งมากกว่าการเป็นโต๊ะธรรมดาเหมือนเดิม
คือผมคิดว่าในแง่ของการออกแบบหรืองานสร้างสรรค์เนี่ยแต่เดิมเนี่ย มันความหมายมันแคบ แต่เดิมความหมายมันแคบความหมายมันแคบก็คือสมมติว่าเมื่อกี้บอกโต๊ะก็คือโต๊ะใช่ไหมครับแต่ในวันนี้เนี่ยความหมายของการออกแบบเนี่ยมันแสดงตั้งหลายๆเรื่อง เช่น ในเรื่องเอาง่ายๆอย่างเรื่องประโยชน์ใช้สอยก็ได้ มันแสดงความสามารถในแง่ของประโยชน์ใช้สอยเพิ่มมากขึ้น เช่นเมื่อกี้บอกว่าโต๊ะก็คือโต๊ะใช่ไหม แต่ถ้าว่าผมเติมความอยากเข้าไปผมเป็นโต๊ะที่ใช้ในห้องสมุด ผมมีคำถามเพิ่มมากขึ้นจากโต๊ะที่นั่งเขียนหนังสือกินข้าวใช่ไหมเป็นโต๊ะที่ใช้ในห้องสมุดโต๊ะในห้องสมุดเนี่ยนะครับ หนึ่งก็คือ
ต้องการอะไรบ้างครับ
มันต้องการอะไรเพิ่มมากขึ้นเช่นมันต้องมีแสงสว่างเพื่ออ่านหนังสือใช่ไหมครับมันต้องการ ผมเป็นที่ใช้ในที่สาธารณะ ผมต้องเป็นโต๊ะอ่านหนังสือที่ไม่มีขาโต๊ะเยอะๆเพราะว่าคนมันต้องเข้าเดินนั่งเดินออกเดินเข้าเดินออกต้องมีขาโต๊ะน้อยๆเพราะฉะนั้นถ้ามันมีขาโต๊ะน้อย
ใช่
ไอ้ความแข็งแรงของโต๊ะที่จะทำให้ยาวๆแต่ขาโต๊ะน้อยเนี่ย มันก็ต้องแข็งแรงกว่าเดิมละมันต้องมีวิธีการทำไงให้มันแข็งแรงกว่าเดิม
ก็มีโจทย์ใหม่ที่ต้องคิดต่ออีกแล้ว
มันต้องมีเพราะว่าเนื่องจากว่าผมเมื่อกี้ผมบอกไงว่า พอสังคมมันสลับซับซ้อนมากขึ้นมันก็จะมีความต้องการอะไรมากขึ้นมากขึ้นมันก็เลยต้องอาศัยคนที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปช่วยในการ
ครับ
แก้ปัญหานั้นแล้วมันก็ไม่ใช่คนสร้างสรรค์ด้านเดียวนะครับมันอาศัยคนที่อยู่ในหลากหลายสาขา นอกจากนักสร้างสรรค์แล้วเราต้องการคนที่มีความรู้ในหลากหลายสาขาเข้ามาช่วยกันนะครับเช่นนักวัสดุศาสตร์เอามาปรับปรุงคุณภาพของวัสดุคนที่เอามีความรู้ทางด้านวิศวกรเอามาปรับปรุงในแง่ของการผลิตให้มันราคาถูกลงให้มันเร็วขึ้น
จากความฝันเป็นความจริง
ให้มันจริงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วท้ายสุดเราว่าอะไรเราก็จะได้ของที่มันมีคุณภาพมากขึ้น ของที่มันมีประโยชน์ใช้สอยมากขึ้น จะใช้คำว่า ความสวยงามความน่าชื่นชมมันมากขึ้นไม่ได้ทำให้ราคามันสูงมากขึ้น
ถ้าเป็นหลักทางเศรษฐศาสตร์เขาบอกว่าอรรถประโยชน์มันเพิ่มขึ้น
มันต้องมีอะไรเพิ่มมากขึ้นแน่นอนเนี่ย
ความพึงพอใจของผู้ใช้งานมากขึ้น
ใช่ ครับนี่ผมสะท้อนก็คือถ้าเกิดหน่วยเหล่านี้เนี่ยสินค้าหรือบริการก็ได้นะครับไม่ได้พูดเฉพาะสินค้านะครับบริการก็ได้ เราก็จะมีสินค้าหรือบริการที่มันใหม่ๆเพิ่มขึ้นพอจำนวนมันเยอะมากขึ้นมันก็จะมีแรงขับเคลื่อน ในแง่ของสังคม ตามมาก็คือมันจะมีแรงขับเคลื่อนในแง่ของเศรษฐกิจ ตามมามันก็คือจะทำให้ไอ้สภาพแวดล้อมของบ้านเมืองอ่ะ มันหมุนออกไปได้ใช่ไหมครับ
การทำงานในแต่ละวันไม่ว่าเราจะอยู่ในวงการไหน ไม่ว่าเราจะอยู่ในองค์กรไหน ไม่ว่าเราจะอยู่ในอาชีพไหน เราควรจะมีวิธีคิดในการทำงานยังไงฮะมันถึงจะสามารถ พัฒนาตัวเอง พัฒนางานของเราเองและนั่นหมายถึงการพัฒนา สังคมที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง และนั่นก็หมายความว่าพัฒนาประเทศโดยรวมตามไปด้วย
ผมคิดว่ามันคงไม่มีสูตรตายตัวนะครับสำหรับผมนะครับผมคิดว่ามันคงไม่มีสูตรตายตัวว่าเราจะพัฒนาตัวยังไงให้มันมีประโยชน์ให้มันวิธีการจะทำด้วยวิธีอะไร แต่ว่า โดยเนื้อหาที่ น่าจะเป็นหลักปฏิบัติได้นะครับทั้งหน้าที่ทั้งความสามารถที่เราต้องรับผิดชอบนะครับผมคิดว่าเราต้องจริงจัง ต้องจริงจัง
ต้องจริงจังกับสิ่งที่เราทำ
ต้องจริงจังคือต้องจริงจังและต้องซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ในสิ่งที่เรากำลังจะทำนะครับ ซื่อสัตย์ในศาสตร์ความรู้ของตัวเองอ่ะ ไม่สมมติเป็นนักออกแบบเนี่ย ถ้าเผื่อไอ้อันนี้มันออกแบบแล้วมันอันตรายเนี่ย แล้วลูกค้าไม่ถามอ่ะมันต้องถามตัวเองก่อนอ่ะ ใช่ไหมครับเฮ้ยมันอันตรายนะออกไปไม่ได้นะออกไปแล้วเดี๋ยวมีปัญหาเกิดขึ้นมันมีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้อันที่สองก็คือ ผมคิดว่า มันรู้ในสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นโหนดเฉพาะตัวเรา มันก็จะเป็นเรื่องเฉพาะเนี่ยรอบๆอยู่แค่นั้น
ครับ
นี่ในสังคมของการทำงานเนี่ย ก็ทุกคนก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่ทำคนเดียวแล้วก็จบแล้วก็อะไรใช่ไหมครับมันก็มีคนอีก3คน5คน10คนในจำนวน
บางครั้งงานเรามันจบที่เราแต่ว่างานเรามันถูกคนอื่นเอาไปใช้ต่อด้วย
ไปใช้ต่อหรือไปทำอะไรต่อเพราะฉะนั้นมันจะมีไอ้ส่วนที่มันต่อเชื่อมกัน เพราะฉะนั้นเราก็คงต้องอาศัยไอ้ส่วนต่อเชื่อมกันนี่แหละว่า จะทำยังไงให้คนที่เขา ทั้งที่เรารับของเขามาและเราจะถ่ายทอดต่อไปนะครับให้รอยต่อเนี่ยมันถึงกันได้มันอาจจะเห็นรู้ของฝั่งเขาว่าเขาทำยังไงเราจะได้ขายเขาถูกใช่ไหมครับ
อ๋อรู้เราเราต้องรู้เขาด้วย
เขาขายยังไงบ้างเขาทำอะไรบ้าง <coughs> ก็คงต้องรู้จักรอยต่อกันระหว่างเรากับเขา